Vlad and Niki.
มีใครช่วยแม่ได้บ้างนะ
นี่ของพี่นะของผม แม่ไปไหนอะ ไปตามหาแม่กันได้ แม่ครับแม่ครับแม่อยู่ไหนเอ้า
แม่
แม่ครับอยู่นี่เอง
ฮะนี่เด็กๆช่วยแม่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
เอ้า
แม่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
แม่ทำบ้าน3ชั้นอยู่ไง ชั้นแรก ชั้น2และชั้น3
ว้าวจะต้องออกมาใหญ่มากแน่ๆได้เวลาลงมือแล้ว
เย้
ขอตัวต่อหน่อย
นิกกี้เราต้องการตัวต่อเพิ่ม
ได้ครับ สวัสดีครับเราต้องการตัวต่อเพิ่มครับ โอ้เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว นิกกี้เร็วเข้า
อันนี้ของลูก จับไว้นะ
เจ๋ง
ชั้นแรกพร้อมไหม
โอ้ยังครับ
มันจะต้องออกมาดีแน่
ชั้นแรกเสร็จแล้วครับ
โอ้เย่โอ้ย
ทำได้ดีทำได้ดี
เร็วเข้านิกกี้ สูงกว่าแม่อีกนะ
เย้
นิกกี้เห็นวลาดบ้างไหมจ๊ะ นี่ไงวลาดจับได้แล้ว
ชั้นแรกเสร็จแล้วชั้นสองเสร็จแล้วชั้นสามยังไม่เสร็จเร็วเข้านิกกี้มาทำงานต่อได้
Oh yeah!
เร็วเข้าเร็วเข้าหยุด โอ้ชั้น3จะต้องเจ๋งมากแน่
ใช่
วู้เสร็จแล้วเด็กๆบ้านของเราเสร็จแล้ว
เย้
เด็กๆแม่จะเข้าไปแล้วนะ แม่ขอชั้น3
ผมขอชั้นสอง
ได้จ้ะ
ผมชอบชั้นสอง หวัดดีนิกกี้หวัดดีวลาด
หวัดดีเด็กๆแม่อยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้โอเคเราต้องมีเฟอร์นิเจอร์นะเดี๋ยวผมโทรให้พวกเขามาส่งเอง
ของผมด้วย
สวัสดีครับเราต้องการเฟอร์นิเจอร์โอเคครับ
Okay.
Vlad and Niki.
ขอบคุณครับ วลาดนี่ห้องของลูก
เยี่ยม
บ้านแสนสุข
ยินดีต้อนรับสู่ห้องของผม ผมมีทีวีด้วยนะ <laughs> ผมชอบห้องของผม
เด็กๆวลาดนิกกี้ยินดีต้อนรับสู่ห้องของแม่จ้ะ
เจ๋ง
ชอบไหม
ชอบครับ
แม่ก็ชอบ วิวสวยดีนะชอบไหมจ๊ะ
ชอบครับ เจ๋งๆ
เร็วเข้าเด็ก
ยูฮู
ว้าวเร็วเข้า
ยูฮู
โอ้ลูกฉัน
ไปกันเลย
ฮะคริส อันนี้ไม่ใช่ของสำหรับเด็กนะ เป็นเด็กต้องเล่นสไลเดอร์สิ นี่ของลูกจ้ะ ยาฮู
แปมแปม
นี่ของลูกจ้ะ
งัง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  ไม่อันนี้พิซซ่าของพี่นะ อันนี้อันใหญ่ไปงามงาม กินของตัวเองสิ อือฮะ ตึงตึงกีตาร์เหรอ ใช่ นายตัวเล็กไป คริสเตียนนายตัวเล็กไปสำหรับกีตาร์ ถึงตานายแล้ว นี่คริสนั่นของเล่นพี่นะ นายยังตัวเล็กไปสำหรับของเล่นพวกนี้ ใช่ No! ไปวัดส่วนสูงสิ
ว้าวเจ๋ง
พลาดิกได้เวลาสนุกแล้ว
โอ้ไม่นะคริสเตียนอันนั้นของวลาดิเขานะ ลูกต้องหาของเล่นใหม่ <laughs> โอเค โอเค
เย้เย้ Yes มาม่าพี่เล่นอยู่นะวลาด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  เอามาก็ได้
Okay.
เจ๋ง ตุ้มตุ้มอันนี้ของเด็กโตนะ
No, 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 no.
คริสเตียนนายต้องเล่นอันนี้ อ้าวเราต้องโตไปด้วยกัน
โอ้ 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 แม่ก็ต้องโตเหมือนกัน
No!